ห้าสิบสี่ขวบพี่น้องเอ้ยประสันแน่รอไหมรอเดี๋ยวหนูแคปไปเด้อประสันโอ้ยประสันพี่เป็นหนึ่งของหนูประสันฮันแน่ฮันแน่โอ้ยประสันดอดอดอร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 อไอ้ ของแท้เพิ่นมาแล้วใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกนะพี่น้องเอ้ยพี่เป็นน้อง <laughs> ไอ้นี่มึงแหกปากทำไมนี่โอ้ยอยู่เรื่อยเลยพี่น้องเป็นนักล่อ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 ตอนไปบาวก็สิล่อล่อล่ออีหลีมาสั่นอ้ายพี่น้องเอ้ยมาสั่นกันเนาะกิ๊กการมาสั่นปานเห็นบ่าวเกาหลี <laughs> พี่น้องเอ้ยนะคะขอบคุณค่ะสั่นขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้หนูนะสั่นนะคะเนาะ นะคะ เกมมาสั่นพี่เป็นหนึ่งสวัสดีนะคะขอให้วันนี้เป็นวันดีๆวันดีๆนะคะประสานนะคะเนาะ แซมมี่ประสานพี่เป็นหนึ่งสวัสดีนะคะพี่เป็นหนึ่งประสานดื่มน้ำด้วยนะครับน้องสาวนี้ค่ะประสานขอจูบทีประสานยังอยาก ยังยากเลยแกประสานเนาะกันเนาะเอาไว้นะคะเนาะเกมประสานพี่นีจะขึ้นอีกประมาณกี่โมงโอ้โห เดี๋ยวพี่นีจะขึ้นอีก เดี๋ยวพี่นีพักเบรกก่อนแล้วขึ้นอีกเดี๋ยวด้วยเดี๋ยวพี่นีบอกเรื่องประสานนะคะเนาะ งานหลาดก็มีงานหลวงก็มีงานหลาดก็สิไปพี่น้องว่ามันซื้อหลายอย่างแท้เด้อประสัน แต่ว่า แต่ว่าเที่ยงนะมันต้องเที่ยงก็ต้องทำอยู่แล้วเที่ยงน่ะตอนเที่ยงต้องขึ้นอยู่แล้วเด้อ เที่ยงเป็นงานประจำ พี่เป็นหนึ่งประสันสวัสดีนะครับแซมมี่ประสันนะคะเนาะพี่สุรชัยประสัน หัวใจหัวใจกันก่อนนะคะประสันพี่สุธีประสันหัวเราะฮ่าๆมาเลยนะคะประสันนะคะเนาะเกมประสันเนาะเกมของเรานะคะประสันพี่โตครับหวังอะไรกับพี่นีไม่ได้หรอกครับ <laughs> แก้ว อันนี้กระดาษสัตว์พี่เป็นหนึ่งบริษัทกัลยาณมิตรเราคือครอบครัวถูกต้องค่ะพี่ประสันนะคะเนาะจำได้เสมอว่าหนูได้พี่ๆมาเพราะว่าพี่ๆกับน้องๆเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับหนู ถึงพี่จะไปไหนก็ช่างแต่สักวันหนึ่งพี่ก็ต้องโค้งกลับมาหาหนูเพราะว่าพี่ก็ยังจำหนูได้ ในใจของพี่เสมอไม่ว่าที่นะคะทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะเป็นกัลยาณกัลยาณมิตรของหนูทุกคนเลยนะคะ นะคะวสันต์นะคะเนาะพี่ตู่บอกว่าพี่บอกอะไรน้องนี่ต้องทำได้วสันต์โอ๊ยตรงไหนวสันต์เนาะกันนะเขากายวสันต์ชาแนลวสันต์นะคะขอบคุณมากนะคะวสันต์หัวใจกดก่อนมานะคะพี่เป็นหนึ่งวสันต์ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนขอตัวก่อนนะคะผัดเวรค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เป็นหนึ่งนะคะเนาะนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะวสันต์เคเคเทียงเทียง <laughs> เคเคเทียงเทียง <laughs> เด้อวสันต์เที่ยงคืนบ่ายโมงคืนให้ เด้อวสันต์ เอาจังซี่เนาะ อืม แต่ว่า บ่ายสามสี่โมงแลงคือสิบ่ได้ขึ้น แล้วก็ไปขึ้นอีกเที่ยนึงแล้วขึ้นให้หาหาโมงแรกหกโมงแรกขึ้นให้อีกเที่ยนึงเออขึ้นดูๆไปโหลดเอาขึ้นดูๆไปโหลด เด้อสั่น ไม่งั้นอดถาวรจ้าโอ๊ยอดอะไรพี่ตู่มาสั่นน้องคะน้องมาสั่นเอาแซมมี่มาสั่นเดินออกมาสื่อสองเศร้าครับโอ้เหรออ้าวเกมมาสั่นผมไม่ได้เป็นมิตรกับคนบ้าครับแต่ผมเข้ามาดูเฉยๆอ้าวพี่น้องป้องไป เดี๋ยวมาสั่นเอาซูมมาจับเข้าไว้แม่เอาซูมมาขอบเข้าไว้แม่พี่น้องเอ้ยมาสั่นน้องคะน้อยอย่าให้ไปใส่เด้อมาสั่นเอาขอนมาเปาะหัวจากบาทมาสั่นจะเอา เอาถอนขนให้ไว้เลยมาสั่น ที่ถอนขนให้ไว้เลยแบบนี้พี่น้องเอ้ยมาสั่น หาว่าข่อยเป็นบ้า <laughs> ได้จังไหนมาสั่นยี่สิบห้าแล้วนะมาสั่นน้องนี้ขอบคุณมากๆค่ะมาสั่นตึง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 อุ๊ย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 พี่น้องป้องไป นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายมาสั่นขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะมาสั่นนะคะเนาะ อาเกมหัวเราะฮ่าฮ่ามาสั่นมาเป็นมิตรก็ข่อยมาสั่น น้องแบงค์มาสั่นรักคือการให้ไม่ใช่การขอรักให้รู้จักพอต้องรอให้ไหว รักคือการให้อภัย รัก หมดรักวันไหนคือใจ คืนใจให้กันครับพี่นีอุ้ย น่ารักจังเลยอ่ะโอ้โหคำน้องแบงค์มามาสั่นมามามาส้นแก้วอันนั้นก็ได้ดอกแซมมี่ พักนี้ขอไม่ขายให้พี่เลยอ๋อพักนี้ของไม่ขายให้พี่เลยเจ้า เดี๋ยวว่าสั้น ขอพักนี้ของไม่ขายให้พี่เลยเจ้า อ๋อเหรอ <laughs> เสียงหนูแหบเสียงหนูแหบเด้อประสันนะคะเนาะขอขายอัน <laughs> พี่น้องเอ้ย ว้ายประสันเนาะค่ะเนาะหนูเป็นอันนี้ก่อน วี ไอ พี เด้อประสันเนาะค่ะเนาะประสันเดี๋ยวนะคะเนาะ เดี๋ยวหนูขอกรน้องแบงค์อีกนะสักรอบนึงนะคะพี่น้องป้องปายนะคะประสันเนาะค่ะ รักคือการให้ไม่ใช่การขอ